แรงมาเดี๋ยวแรงจะมา
แสดงว่าเราต้องเอาที่ก่อนนะอีดอก
อุ้ยเยอะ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 เลยเยอะเยอะ
ใครตีอยู่วะ EL เป็ดเหรอ เฮ้ยเหลยดอกตายค่ะ <laughs>
เอ็ด
อ่ะถอยก่อนถอยก่อนบอได้แล้วบอได้แล้ว
ถอยนะถอยนะถอยนะอู้
นี่อีดอกพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะอีดอก
ตายค่ะ
พอแล้วพอแล้วถอยเลยถอยเลย
ถอยเลยนะฮะ
เอ้ยเอสระวังนะระวังเอา
บอกถอยนะแต่กูวิ่งแล้วค่ะ
เออ
เออบอกถอยตัวเองไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> วิ่งดิวิ่งยิงแล้วค่ะ
โอ้ยนั่น
โอ้โหอีสัตว์เอลสูอีดอก
ทำอะไรทำอะไรฮะ
อีเจ็บนะมีแต่ตัวเจ็บนะอู้
ตู่อีตู่เจ็บอีตู่เจ็บ เป็นแค่อีตู่แท้ๆอีดอก คำเตือนคลิปนี้มีการใช้ภาษาที่รุนแรงคำหยาบที่ใช้เพื่ออรรถรสเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีรับชม และอย่าลืมเปิดไฟให้สว่างในขณะรับชมด้วยนะจ๊ะ มาจ่าตี้กะเทยอีดอก แล้วบอกเลยตอนนี้ตานี้ดิฉันไม่ได้มาเล่นๆอีกต่อไป อะไรอ่ะ
อืม อีประสาทอีดอก
<laughs> อีดอก เลวมาก กูละเสี่ยวจริงๆอีนั่นมาลาดช็อตอะ
มันมาแล้วมันมาแล้วสองตัวเลย
โอ้ยไม่ได้ด้วยอ่ะอีทาจิมันได้อ่ะ
ยิงค่ะยิงค่ะยิงค่ะ
ทำไมเยอะจังเลยวะ
โอ้ยอีลาดโอ้ยอีลาดโอ้โหอีดอก
ยิงค่ะนี่ค่ะ
นี่ไงโอ้
ตายค่ะ
ยอีห่าทูเลนมาจากไหนนี่อีเวน
โอ้โหได้ปะ ได้นะได้นะได้
ต้องได้หมดนะ
ได้ค่ะ
อีกได้อีก
เอาบัฟคืน
เอาอีก
อุ้ย
มา
เอาอีกน้องสาวเอาอีก
โอ้โหอีกทีเดียว
เออ
นั่นแหละ
นั่นแหละอีดอก
จูบผิดจากนรกอีดอกเลิศ ช่วยหน่อยนะฮะ โอ้ยกระเด้งกระดอนอีดอก
มันไปแล้วอะ
อุ้ยหลุดโดนยิงค่ะ
ทั้งป่าทั้งโลมอะทั้งป่าทั้งป่าทั้งเมดอะ
ช่วยหน่อยนะฮะ
นี่
กูได้โอ้ยอีเหี้ยทูเลนได้อีก
นะ
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะเออได้
อีนี่ก็ได้อีนี่อีก
โอ้โหอีตี้นั้น ขี้ขโมยขโมยเก่งนะอีสัตว์ สารเลวอีดอก
สวยที่ตายอ่ะ เปิดอันตีใส่หนูแล้วว่าทัดเจีย
มาบอทันอะ สอรี่สอรี่มาบอทัน
มาบูฮายี่เลยนะฮะ อุ้ยใครมานะอีดอกโอ้ยลำคาญอีเวน
มึงจะแม่งเติมทำเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยแมทเนี่ยอีเหี้ย
เอาล่ะนางฟ้าชาลีทั้งหลายเรามีภารกิจลับที่เลนล่าง เต็ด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  ไปค่ะเหล่านางฟ้าชาลีอีดอกนาตาชาโรมานอฟไปได้เวลาแล้ว
เอาเลยอีคลิปตัวนั้นมันไปทำที่อะไรข้างหลังข้างหลังนู่นเลยนะ
นั่นแหละนางฟ้าชาลีเวอร์อีดอกเอาสิ
ตาย หี
เดี๋ยว
เข้ามาเป็นอีหีทุกแต่เลยว่าอะไร
Girls เอาล่ะ girls Hey girls ล้อมรอ
ใครโดนยิงอ่ะ
ทีแล้วอะ
ใครโดนยิงอ่ะเห็นนะ
อีโดนยิง
อีนี่มันร้ายนะ ว้าย
อะไรเลยนะ
อีดอก โหมันไม่ตายสักทีเนาะนี่ไงอีดอก
ได้ไหมนะ
มันดูดเลือดแรงว่ะอย่าแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยค่ะจะโดนตุนค่ะ
โอ้โห
มีคนจะตายค่ะอุ้ย
ได้ไก่ได้ได้
ไก่ทางนี้ไก่ทางนี้เอียวสุมันฟรีอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยอีกอกแก๊กมันหากูจ้าโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้โหอีสัตว์
เออ
ไปช่วยเขากูตายแทนเลยจ้าเออเลิศ อุ้ยล่าง
อีนก อีนกหนังหีน่ะ
อุ้ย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 หนูฆ่ามัน
โอ้แม่งเล่นอยู่เป็นหลายตัวอยู่เดียว
จ้ะ
มันเล่นสกปรกดีนะอีดอกพวกเนี้ย อีนั่นจะตายแล้วว่า
อืมพี่อ้อม
อืม
พี่อ้อมเมื่อกี้ถ้าพี่อ้อมมีอันติน่ะ บึ้มหายเลยนั่นน่ะ
โอ้ยอีดอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนิดเดียว
อีนั่นก็เกือบตายอ่ะแต่มันรอดอ่ะโอ้ย
เอลสุเ
แม่ว่าเราต้องเอาที่ก่อน
นางมาเดี๋ยวนางจะมา
อุ้ยเยอะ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 เลยเยอะเยอะ
นะอีดอก ใครตีอยู่วะอีเอลเป็ดเหรอ เฮ้ยเหลอีดอกตายค่ะ <laughs>
พี่เอ็ด
อะ ยังไงจ๊ะแคนใช่ไหมได้ยินเสียงเหมือนแคนมากอีดอก
เอากลางมากลาง
อ๋อเห็นแล้วมัน
แม่แล้วป่ามจะมา
ช่วยแม่ด้วยโอ้โหเดี๋ยวตูเลนมัน
วางหลุมมันนั้นตรงเนี้ยพี่อ้อม
แบบหนึ่งแม่ต้านมันไม่ไหววะตูเลนมันไม่ใช่ตูเลนอีเหี้ยนี่โอ้โหจะตายอยู่แล้วอีสัตว์นั่นน่ะ อ๋อตายอยู่นะโอเค
คิวก่อนมาใส่ดันบ้าน
อีทาจิทาเปรตอีเปรตอีสัตว์ อีช้างลักเย็ดมาเร็วช่วยกันค่ะ
เอา
แป๊บนึงอีทาจิมันแนวหลังทาจิแนวหลัง ยิงไปเลยค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะเปิดอันตีไปเลยค่ะโอ้ไปแล้วค่ะ
อีดอกอีเซตามะอีเหี้ยถอยก้อนถอยก้อนบ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว
ถอยนะถอยนะถอยนะอู้
นี่อีดอกพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะอีดอก
ตายค่ะ
พอแล้วพอแล้วถอยเลยถอยเลย
ถอยเลยนะฮะ
เอาเอ้ยเอ๊ะระวังนะระวังเอา
บอกถอยนะแต่กูวิ่งแล้วค่ะ
เออ
เออบอกถอยตัวเองไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> วิ่งดิวิ่งยิงแล้วค่ะ
โอ้ยนั่น
วิโอ้โหอีนี่ยังอันตีอีกเหรอ ปังเรียบร้อย
ถอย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 เอาถอย
เจ้านกน้อยคลอยบินสู่หาอีสัตว์
อีก็ไปไหนเลยอะ
ดาร์กแหละ อุ้ยอีนี่ ตายค่ะ
นี่
หน้า
มานี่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  ไก่ไก่เอาก่อน
หน้า
มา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 นี่มานี่
โชค
เรียนเนาะ
มามา
ดีนะอีนั่นเขาดูมั่นใจซะเหลือเกินอีดอก
มา
ทุเรียนอยู่นี่ทุเรียนอยู่นี่ทุเรียนอยู่นี่
ตายค่ะนี่อีดอกอุ้ยน้องสาวทางนี้ลูก มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันหายไปไหน
ตายค่ะนี่อีดอกอีดอกอีนั่นอีกตัวหนึ่งเอามันมาจิกหัวมันมา
นี่อีดอก
อีกหัวมันมา
ไปไหน อีดอกตีดาร์กรอ
มานี่มารีบคลองเลยรีบคลองรีบคลอง
ให้พวกนั้นเขาจัดการนะคะเราสองคนจัดหนักเลยค่ะ
ค่ะ
จักไหมอีดอกไวโอเลตตีเร็วอ่ะอีดอกรู้จักไหมปัวปัวปัวอีดอก
ไปไปอ่ะอ่ะไป
นี่ realmguardian เลยนะอีดอกเอาสิผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์จะตายแล้วผู้พิทักษ์จะตายแล้วอีดอก จีจี้ลูกแม่ตะปบมันเลยลูก เดี๋ยวรออีลาดก่อน
ตะปบจีจี้ก็ตะปบแรงแรงอีดอกทอง
ยิงป้อมเลยสิคะนี่อีดอกอีดอกเอาสิ
อู้ เอลสูเกิดแล้วเหรอ
มันหยุดป้อมอะไรอย่าปัญญาอ่อนอีดอก
โอ้ป้อมตีฉันจ้ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะตายค่ะ
ค่ะตายค่ะอีดอก
โอ้โหอีสัตว์สู้อีดอก
ทำอะไรทำอะไรฮะ
อีเจ็บนะมีแต่ตัวเจ็บนะอู้
ตู่อีตู่เจ็บอีตู่เจ็บ เป็นแค่อีตู่แท้ๆอีดอก
มาค่ะทอยกูมาแล้วค่ะ
เลยจ้านี่อีดอกอีจีจี้เข้าไปเลิศเลิศอีจีจี้เลิศมาก ยิงมันเลยสิคะนี่นี่ตูมอีดอกเอาสิ โอ้ยจีจี้เลิศว่ะ
โอ้ระวังระวัง
จีจี้เลิศ จีจี้เลิศมาก เอาเลยจัดหนัก เดี๋ยวก่อนรอครูดาวนะอุ๊ยโดนประชิดตัวอีดอกว้ายว้ายไปแล้วค่ะอีดอก ต่อกันด้วยนะฮะ
เจ็บนะเอาซี่
เดี๋ยวดิฉันไปเติมเลือดก่อน
นี่โดนกระอีดอกโดนจิกหัวหนึ่ง
อีสัตว์
จิกหัวมันเลยค่ะ เฮ้ยดิฉันว่าดิฉันไหวดิฉันว่าดิฉันไหว
ชนะค่ะ
เอาป้อมเอาป้อมนี่อีดอก
โล
เลิศอีดอก
ไม่ต้องถึงมือดิฉันเลย
ไม่ต้องเลยนะคะอีสัตว์เลิศ
นะฮะ
ที่ฉันว่าที่ฉันไหวว่ากันนะ
เดี๋ยว ดิฉันจะ
อีฉันไม่ฉันไหว
จะหรือว่ากลับบ้านแล้วค่ะ
เฉลยยังไปไม่ถึงเลยอ๋อจบแล้วเหรอไม่ต้องถึงมือเลยจ้ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ปะขอเปลี่ยนเครื่องแป๊บนึงแบตจะหมด
อ๋อเปลี่ยนเครื่องเลยนะฮะ
ค่ะ สามเครื่องก็เอาเลยสิคะ
อีดอกเกือบจะแพ้แล้วเมื่อกี้
ดิฉันว่าที่ฉันไหวว่ากัน
เป็นไง ไวโอเลต 8 นี่อีดอกสวยงามนี
แต่ดีตรงที่อีจีจี้มันในนี่นะอีจีจี้มั่นแทงปลอมให้อ่ะ
มังกรของแม่โอ้โอ้ โอ้
รอแป๊บนึงค่ะรอแป๊บนึงค่ะ
โอ้ จักรวาลไปทางไหนคะ
กรุณารออีกฉันค่ะ
ไม่แต่โชคดีตรงที่ทีมมันประมาทเท่าที่มองเมื่อกี้เนี่ยนะแบบตัวมันเดินแบบไม่รู้ดิเห็นป่ะเห็นอีเอลสุป่ะอุ้ยมั่นใจอีดอก
มาสิ เชิญหนูมาใหม่ดิเพจ
ได้